บทสาธยาย เรื่อง สมาธิสมาปัตติสูตร ทักษะแห่งนักภาวนา จากปริยัติสู่ปฏิเวธ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค สมาธิสังยุตในย่อหน้าที่ 585 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอา สมาธิสมาปัตติสูตร เป็นพระสูตรที่หนึ่งในสมาธิสังยุต มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง สังยุตนี้คือการเปิดมิติใหม่แห่งการศึกษา คือการเปลี่ยนจากการพิจารณาเหตุแห่งการเวียนว่าย มาสู่การพิจารณามรรคอันเป็นหนทางแห่งการออกจากการเวียนว่าย โดยมีสมาธิเป็นหัวใจสำคัญ หัวใจของพระสูตรนี้คือการจำแนกคุณภาพของผู้ปฏิบัติสมาธิหรือผู้ได้ฌานออกเป็นสี่ระดับ เป็นการแสดงให้เห็นอย่างลึกซึ้งว่า การภาวนานั้นไม่ได้มีเพียงแค่ทำกับไม่ทำ แต่ยังต้องประกอบด้วยความฉลาด หรือทักษะที่สำคัญสองประการ ซึ่งจะตัดสินความก้าวหน้า และความเป็นเลิศในหนทางแห่งความสงบ ณ พระวิหารเชตวัน กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ได้ฌานมีสี่จำพวกนี้ จากนั้นพระองค์ได้ทรงจำแนกอย่างชัดเจน โดยอาศัยความฉลาดในสองด้าน คือ 1. ผู้ได้ฌานที่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ แต่ไม่ฉลาดในการเข้าสมาธิ 2. ผู้ได้ฌานที่ฉลาดในการเข้าสมาธิ แต่ไม่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ 3. ผู้ได้ฌานที่ไม่ฉลาดทั้งในการตั้งจิตมั่น และไม่ฉลาดในการเข้าสมาธิ 4. ผู้ได้ฌานที่ฉลาดทั้งในการตั้งจิตมั่น และฉลาดในการเข้าสมาธิ พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความทักษะสองประการนี้ไว้อย่างน่าสนใจว่า ความฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ หรือสมาธิกุศล คือความฉลาดในเชิงปริยัติ คือการรู้จักองค์ประกอบของฌาน สามารถจำแนกได้ว่า ปฐมฌานมีองค์ห้า ทุติยฌานมีองค์สามเป็นต้น เปรียบเสมือนนักวิชาการผู้รู้ทฤษฎีอย่างแตกฉาน ความฉลาดในการเข้าสมาธิ หรือสมาปัตติกุศล คือความฉลาดในเชิงปฏิบัติ คือความสามารถในการน้อมจิตให้อ่อนโยน ควรแก่งาน แล้วเข้าฌานได้ตามความปรารถนา เปรียบเสมือนนักปฏิบัติผู้มีพรสวรรค์ พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ขาดว่า ในบรรดาผู้ได้ฌานทั้งสี่จำพวกนั้น ผู้ที่ฉลาดทั้งสองด้าน ย่อมเป็นผู้ที่เลิศ ประเสริฐที่สุด เป็นประธานสูงสุด และดีกว่าผู้ได้ฌานประเภทอื่นๆ จากนั้นพระองค์ได้ทรงยกอุปมาอันงดงามขึ้นมาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนมสดเกิดจากแม่โค นมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใสเกิดจากเนยข้น และหัวเนยใสเกิดจากเนยใส ในบรรดาสิ่งเหล่านั้น หัวเนยใสย่อมถูกกล่าวว่าเป็นเลิศที่สุด ฉันใด ผู้ได้ฌานที่ฉลาดทั้งในการตั้งจิตมั่น และฉลาดในการเข้าสมาธิ ก็ย่อมเป็นผู้เลิศที่สุด ฉันนั้นเหมือนกัน หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. ปริยัติและปฏิบัติสองปีกแห่งการภาวนา นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด พระสูตรนี้ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า การเดินทางบนเส้นทางแห่งการภาวนาให้ถึงที่สุดนั้น ต้องอาศัยปีกสองข้างที่แข็งแรง คือปริยัติและปฏิบัติ ผู้ที่เก่งแต่ปริยัติรู้ทฤษฎี แต่เข้าฌานไม่ได้ ก็เปรียบเสมือนคนที่อ่านแผนที่ได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ไม่เคยออกเดินทาง ผู้ที่เก่งแต่ปฏิบัติ เข้าฌานได้ แต่ไม่รู้ทฤษฎี ก็เปรียบเสมือนคนที่ขับรถเก่ง แต่ไม่มีแผนที่ เขาอาจจะขับไปในเส้นทางที่คุ้นเคย แต่เมื่อเจอปัญหา หรือต้องการจะไปสู่จุดหมายที่สูงขึ้น เขาก็อาจจะหลงทางได้ ดังนั้น นักภาวนาที่สมบูรณ์พร้อม จึงต้องเป็นผู้ที่มีทั้งแผนที่ที่ถูกต้อง และมีทักษะในการเดินทางที่เชี่ยวชาญ จึงจะสามารถมุ่งตรงสู่จุดหมาย ปลายทางได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็ว 2. ความชำนาญในฌานมิใช่จุดสิ้นสุด แต่คือฐานของวิปัสสนา แม้พระสูตรนี้จะยกย่องผู้ที่ชำนาญในฌานสมาบัติว่าเลิศ แต่เราต้องเข้าใจพระพุทธประสงค์ที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น สมาธินั้นไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายในพระพุทธศาสนา แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด จิตที่สงบ ตั้งมั่น ทรงพลัง และอ่อนโยนควรแก่งานที่เกิดจากฌานสมาบัตินั้น เปรียบเสมือนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ที่พร้อมสำหรับการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความวิปัสสนาปัญญา เมื่อนำจิตอันเป็นสมาธินั้นมายกขึ้นพิจารณาความเกิดดับของขันธ์ห้า ปัญญาก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและคมชัด จนสามารถถอนรากถอนโคนกิเลสให้สิ้นซากไปได้ อุปมาแห่งนมสด คือบทเรียนเรื่องความเพียรและความอดทน การพัฒนาจิตไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยฉับพลัน แต่มันคือกระบวนการกลั่นกรองที่ต้องอาศัยเวลาและความต่อเนื่อง เราทุกคนเริ่มต้นจากการเป็นนมสด คือจิตที่ยังดิบ ยังไม่ผ่านการฝึกฝน เมื่อเราลงมือปฏิบัติ รักษาศีลทำสมาธิ จิตของเราก็จะค่อยๆถูกกลั่นให้ประณีตขึ้น เป็นนมส้ม เป็นเนยข้น เป็นเนยใส และเมื่อความเพียรสุกงอม ทักษะทั้งปริยัติและปฏิบัติสมบูรณ์พร้อม จิตของเราก็จะกลายเป็นหัวเนยใส คือจิตที่บริสุทธิ์ ทรงพลัง และพร้อมที่จะนำไปจุดประทีปคือปัญญาให้สว่างไสว จนขจัดความมืด คืออวิชชาให้หมดสิ้นไปได้ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร